หนึ่ง
เออใช่
ด้านหลังเนี่ยพี่ตุ้ยบอกว่าพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ่า
นะคะด้านหน้าพร้อมหรือยังจ๊ะ เสียงเบาขนาดนี้พี่ตุ้ยจะออกมาไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเสียงเบาเกินไปพร้อมกันหรือยังคะ โอ้โหพร้อมแต่ด้านนี้จ้ะลุงเนตรจ๋า
ด้านนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ยังไม่เท่าไหร่เลยเสียงยังแผ่วๆอยู่เลย
ตกลงว่าตกลงว่าด้านหน้าพร้อมหรือยังจ๊ะ โอ้โหถ้าหากว่าทุกคนพร้อมกันอย่างนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับพี่ตุ้ย
จ้าโห
เอ เอฟ เลยค่ะ
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน สิ่งหนึ่งที่สงสัยอยู่ ทำไมเราเพิ่งได้ชิดใกล้ ตลอดเวลาเธอซ่อนอยู่ไหนกันแน่ บนโลกนี้ มันเกี่ยวกับความรู้สึก ที่ค่อยค่อยมาขึ้นทุกที มันคอยกระซิบว่าชีวิตนี้พบคนที่เคยตามหา มาตั้งนานต่อให้ตัวจริงของเธอเป็นคนเช่นไร ฉันก็ยังเชื่อใจหัวใจตัวเอง ที่มันกำลังร้องเป็นเพลง ทุกครั้งที่เราใกล้กัน ก็มันรักไปแล้วตัวจริงตัวปลอมไม่สำคัญเสียงอยู่ไหน แต่สิ่งที่มองด้วยตาน่ารักมากเลย ยังไม่อาจใช้สัมผัส อาจจะมองเห็นแต่คงไม่ชัดเท่ากับ มองด้วยใจทกส อยู่ได้เพียงใกล้เธอ ได้เจอได้เป็นคนสำคัญ จะปรากฏตัวในชีวิตฉันทุกวันก็มีความหมายมากเหลือเกินต่อให้ตัวจริงของเธอเป็นคนเช่นไร ฉันก็ยังเชื่อใจหัวใจตัวเอง ที่มันกำลังร้องเป็นเพลงทุกครั้งที่เราใกล้กัน ก็มันรักไปแล้วตัวจริงตัวปลอมไม่สำคัญ ปล่อยให้คืนละวันช่วยเพิ่มเติม เพื่อความรักมากพอ ความจริงก็คงเปิดเผยให้กินขอให้รวย พอรวยแล้วก็มาเปิดบัญชีกับธกส ธกส เย้ ต่อให้ตัวจริงของเธอเป็นคนเช่นไร ฉันก็ยังเชื่อใจหัวใจตัวเอง ที่มันกำลังร้องเป็นเพลงทุกครั้งที่เราใกล้กัน ก็มันรักไปแล้วตัวจริงตัวปลอมไม่สำคัญ ฉันก็ยังเชื่อใจหัวใจตัวเอง ที่มันกำลังร้องเป็นเพลงทุกครั้งที่เราใกล้กัน ต่อให้เธอจะปลอมสุดท้ายฉันรักเธอก็เท่านั้น ก็เท่านั้น ไม่สำคัญ ชาวอุบลเสียงดังๆ เย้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 ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะสวัสดีชาวอุบลราชธานีนะฮะพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ผมมากับธกสนะครับเขียวเป๋อกันมาเลยนะฮะเสียงกรี๊ดให้ เอ็ม ซี สวยๆผมหน่อยเย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้ยมานานหรือยังคะ
ครับครับผม มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผม
โอ้โห
ครับผม
นะคะเอาอย่างนี้ละกันมาถึงที่นี่ทั้งทีธกสทั้งทีถามหน่อยว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ย
ผมนะครับ
มีไหมคะ
ถ้าจะเห็นเอ่อ standee ที่วางๆหน้าคล้ายๆผมนะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ครับผม
เอานึกว่าพี่น้องพี่ตุ้ยมามารอตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ครับเป็นตัวผมเองครับผม
มาตัวพี่ตุ้ยเองนะคะ
ครับผมครับผม
ตอนนี้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับธกสอยู่คะ
ผมนะครับกับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคครับผม
ทวีโชค
อ่าเขาเรียกอะไรเงินฝากเล่มแดง
ใช่นะคะ
นี่นะฮะนอกจากฝากแล้วมีเงินเก็บอย่างดีนะฮะยังได้ลุ้นโชคทุกๆครั้งด้วย
ทุกทุกครั้งเลย
แม้กระทั่งวันนี้ผมมาถึงอุบลผมก็มาแจกครับผม
มาแจกเพราะฉะนั้นที่อยู่ตรงนี้ประมาณอีกหนึ่งกิโล
อ่า ครับ
อย่าเพิ่งรีบกลับ
ไกลไปแค่นี้เอง
แค่นี้เองนะคะ
อ่าอ่า
อย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนเพราะว่า
อย่าพึ่ง หกโมงประมาณหกโมงเดี๋ยวผมแจกรางวัลใหญ่
แจกแน่นอนวันนี้มาแจกอะไรคะ
วันนี้นะครับนอกจากมาแจกใจแล้วนะครับผมผมก็ <laughs> เขาไม่ได้กินให้ผมแล้วก็เหยียบเท้ากันเองคนเยอะนะฮะวันนี้มาแจกอะไรบ้างอ่ะมีไมโครเวฟ
ใช่ค่ะมีไมโครเวฟมีตู้เย็น
ตู้เย็น ทีวี อันนี้รางวัลที่ผมแจกนะแต่ถ้า
ทีวี ใช่ค่ะ
ท่านผู้บริหารใจดียังขึ้นมาแจกอีกเยอะแยะมากมาย
อีกเยอะแยะมากมายต้องรอติดตามนะคะ
อาทิเช่นอาทิเช่น
iPad mini มาแน่นอนสองเครื่อง
อ่าแน่ จัดหนักครับวันนี้
Samsung Galaxy เอสสี่
แจกแจกเบาๆธกสเขาไม่แจก
นะคะ
นะฮะเขาแจกหนักๆนะฮะ ครับผม
โอเคอย่าเพิ่งไปไหนค่ะพี่ตุ้ยค่ะมาถึงที่นี่ทั้งทีพาพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีเล่นเกมกันดีหน่อยไหมคะ
ครับ ยินดีมากมายเพราะธรรมดาเวลาผมไป บูธธกสทีไรนะครับจังหวัดอะไรก็ตามผมก็จะแจกของรางวัลเราจะมาเล่นเกมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วมีของรางวัลให้ด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเชิญของรางวัลของเราขึ้นมาเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ เชิญของรางวัลของเราขึ้นมาเลยค่ะ
ครับผม
นะคะรอบนี้เราจะแจกเป็นพริตตี้สาวสวย
ถูกต้องครับเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับเอากลับบ้านไปได้เลยจะบ้าเหรอแจกล่ม นี่
โอเคนะคะสำหรับรอบนี้นะคะเราจะแจกเป็นชุดอย่างนี้เลยนะคะ
นี่อ๋อเป็นชุดเหรอเป็นชุดเหรอ
แล้วก็เป็นใช่ค่ะพี่ตุ้ยค่ะเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราถึงเอา
อ๋อ ไอ้ยะ
สำหรับธกสนะคะเมื่อสักครู่นี้เราไปกระซิบกระซาบด้านหลังกันมาแล้วทุกท่านไม่ต้องอิจฉา
ทำไม ทำไมฮะ
นะคะเพราะว่าวันนี้ในตัวดิฉันมีความลับของพี่ตุ้ยอยู่
โอ้โห
เอ๊ะยังไง
เอาเอาเอาไฟข้างหน้าหลีลงหน่อยก็ได้ฮะจะเป็นหนังผีกันแล้วครับผมโอเคครับอ้าวกระซิบอะไรฮะ
เมื่อสักครู่นี้เราไปกระซิบกระซาบด้านหลังกันมาแล้ว
ครับไปเลียติ่งหูกันมาแล้ว
ไม่ใช่พี่ตุ้ย
ถามว่า
แม่ถามกันมาแล้วว่ามีความลับในใจ
เออ
เลขหนึ่งถึงเลขร้อยพี่ตุ้ยมีอะไรมาบอกไหม
ชอบเลขอะไรที่มีอยู่ในใจยกมื่อขึ้นเลยเอา
ใช เอาอย่างนี้ถ้าหากว่าทายได้
นี่นี่นี่มาแล้วยกแล้วอ่ะตอบเลยตอบเลย
อ่าด้านหน้าด้านหน้าเลขอะไรดีคะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ถ้าหากว่ารู้อย่างนี้แล้ว
ขึ้นมารับสิ
โอ้โหจับมือขึ้นมาหน่อยค่ะพี่ตุ้ย
ฮะฮะ
โอ้โหคนอื่นไม่ได้เล่นเลยอ่ะพี่ตุ้ย
เย่เย่ ทีเดียวเลยอ่ะ
อันนี้พามาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่นี่เธอเป็นผีพรายหรือเปล่าทำไมเธอรู้ได้ยังไงพี่กระซิบมาอยู่ข้างหลังนะเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เรามีเฉลยค่ะ
จริงๆอย่านะทำอะไรคุณ
ควักออกมาให้ดูไงนี่ไงเฉลยโอ้
โอเค นี่ไง เฉลยจริงๆ ผมเขียนไว้
โหถ้าเก่งอย่างนี้
มีลายเซ็นด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
นะขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยค่ะ
นี่
โอ้โหนะคะรับกันไปเป็นกิฟต์เซตอย่างนี้เลยบอกแล้วนะคะว่าไม่ได้โม้นะคะอย่างนี้นี่เตรียมกันมาจากที่บ้านหรือเปล่าคะมีโทรถามส่วนตัวหรือเปล่า
ได้กันง่ายๆ นั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิเป็นแฟนเก่ากันหรือเปล่าทำไมรู้ได้ยังไง
เออนะ
นะฮะอันนี้นะฮะ
อ่ะรับกระดาษลายมือพี่ตุ้ยไปด้วยอาจจะอ่านไม่ค่อยออกนะคะ
ครับผม ฮะเป็นโพยหวยของผมนั่นเอง
พี่ตุ้ยรีบเขียนไม่ใช่ว่าลายมือไม่สวยนะคะเอาอย่างนี้เกมต่อไปเอามาเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแบบนานๆเนาะพี่ตุ้ยมาทั้งทีอยากจะให้อยู่กับชาวพี่น้องจังหวัดอุบลนานๆนะคะ
เออครับผม ยังมี ยังมีอีก มา ครับผม สำหรับรางวัลนี้เราจะแจกขนตาพิตตี้นะฮะไม่ใช่เราจะแจกนี่กระปุกนะครับเอาไว้เก็บตังค์นะฮะเหมาะอันนี้
แหมนะ แจกหมดเลยไหมคะ แจกเป็นคู่ค่ะ
แจกเป็นคู่
เอาร่มมาด้วยนะคะเพราะว่าสมาชิกธกสนี่รู้สึกว่าจะมีไร่นากันเยอะหลายร้อยไร่
นี่ คนรวยเยอะอุบลเนี่ย
ต้องเอาร่มไปด้วย
ว่าจะกู้เงินกันสักแสนสองแสนนะฮะนี่เลยครับรางวัลนี้
กลางไปนา โอเคแจกเป็น gift set อย่างนี้เลยค่ะและกติกาค่ะพี่ตุ้ยขาง่ายกว่าเดิมค่ะ
อะไรครับ
เดี๋ยวเราจะมาเช็คภูมิความรู้สมัยประถม
เออ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่บอกว่าเก่งเหลือเกินเรื่องสำนวนสุภาษิตไทยที่มีคำว่าสัตว์อยู่ในนั้นพี่ตุ้ยทราบไหมคะ
เออหันสัตว์ไปทางอื่นได้ไหมครับผมไม่เอาสัตว์มาทางนี้ได้ไหม
ที่มีสัตว์อยู่ในนั้นโอเค
เออขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนโอเค
โอเคนะคะอย่างเช่นพี่ตุ้ยทราบไหมคะ
อาทิเช่นขี่ช้างจับตั๊กแตนเออ
ขี่ช้างจับตั๊กแตนทำไมช้างต้องหันมาทางนี้คะพี่ตุ้ย โอเค
ที่
อย่าง อย่างนี้เป็นต้นมีใครทราบอีกไหมคะ
เออ ยกมือมาเลยมาเรียกคนนี้คนนี้
ห้ามซ้ำกันและผู้คนสุดท้ายนะจะได้ขึ้นมาถ่ายรูปกับพี่ตุ้ยอ่ะ ลืมค่ะคิดนานไปหน่อยเอาใหม่ค่ะ
ขี่ตั๊กแตนจับช้าง
ไม่ใช่
ไม่ได้เลย
อะไรนะคะ คว้าไม่ทันนะพี่ตุ้ย ปลาใหญ่กินปลาเล็กอย่างนี้เป็นต้นได้เช่นเดียวกันค่ะ
ขึ้นมาเลยครับผมฮะ
ยังค่ะคนสุดท้ายพี่ตุ้ยค่ะใจเย็นๆนะคะ
เอายัง ทำไมอ่ะ
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ค่ะ
เขียนเสือให้วัวกลัว
เขียนเสือให้วัวกลัวค่ะ ยังค่ะยังไม่พอค่ะ
สีซอให้ควายฟัง
หันหันควายไปทางอื่นด้วยลูกสีซอให้ควายฟังเออ
สีซอให้ควายฟังค่ะ
หนีเสือป่าจระเข้
หนีเสือป่าจระเข้
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิด
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด ขา
ละลายแม่น้ำ
ตำน้ำพริกเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยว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  ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
สัตว์ตัวไหนอ่ะพี่ตุ้ย
สัตว์มันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อน
เขาตื่นเต้นไปนิดนึง
เขางงๆนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรให้โอกาสอีกหนึ่งรอบค่ะ
ไม่เป็นไรขอบคุณคุณป้าครับ
ไหนคะไหนคะ
คุณป้าอีกทีไหม
น้ำมาปลากินมด
น้ำอ่ะปลากินมด <laughs> เห็นพี่ตุ้ย
เออโอเค
พี่ตุ้ยอยู่แบบน่ากลัวมาก
สาวไส้ให้กากิน
สาวไส้ให้กากินค่ะ
กาข้าวพริก
กาครับเขาไม่ได้ว่าใครนะ
เฮ้ยไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่แถวนี้มีคนเผาปลาอ๋อเหรอ
ก็ถ้าไม่ว่าฉันก็ว่าแกแหละสองคนอ่ะเดี๋ยวก่อนพอยังเนี่ย
พอแล้วละมั้งโอเคนะ
เอาคนนี้เลยมาขึ้นมา
โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอ อ นะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้ของขวัญนะฮะแล้วแล้วเครื่องพิตตี้นะครับมาเคลียร์ได้หลังเวทีนะครับคนนี้นะฮะ
ยังไม่ได้ เครื่องพี่ตุ้ยหรือเปล่าแม่นะโอเคถ่ายรูปได้เลยนะคะ
เย้
และไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ตุ้ยค่ะ
เกมสุดท้ายท้ายสุด
ให้โอกาสทุกท่านแต่ว่าวันนี้นะคะคนเยอะเหลือเกินจะให้มาเล่นทุกท่านก็คงไม่ไหวขอสองท่านเท่านั้นเช็คดูได้เลยบัตรประชาชนของท่านนะคะเลขท้ายสามหลักของเลขบัตรประจำตัวของท่านใครรวมกันได้มากที่สุดสองท่านเท่านั้นขึ้นมาเลยค่ะ
สองท่าน ดูบัตรประชาชนตัวเองนะฮะ
เราจะให้มาเล่นเกมจ้องตาประสานใจกับพี่ตุ้ย
นี่นี่นี่ดูบัตรประชาชนตัวเองฮะ
อ่ะนะคะเริ่มต้นที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้ไม่ว่ากันนะคะหรือว่าจะมาแบบเป็น
อ่า
step เก้าเก้าเก้าตองเก้ารวมกันสามตัวได้ยี่สิบเจ็ดเยอะที่สุดมาเล่นได้เลย
มาเลยมา
มีไหมคะ
มีไหมฮะมั่นใจว่าเลขเยอะสุดขึ้นมาขึ้นมาเลยครับ
เท่าไหร่คะ
สามสอง
สามสองได้ไงพี่ตุ้ยเก้าสามมันยี่สิบเจ็ดอ่ะสามตัวสุดท้ายอ่ะเขาบวกเลขยังไงอ่ะ
ฮะ ไม่ผมถนัดฟิสิกส์เคมีอย่ามาถามคณิตศาสตร์ผม
โอเค
สามสองเออว่ะบวกบวกไงวะอ่ะ
สามตัวสุดท้ายเท่าไหร่คะ
นี่ไงนี่ไงเขามั่นใจเขาเนี่ยอ่ะมาดูดิอ่ะ นี่ใช่ไหมล่ะสามตัวเนี่ย
ห้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะ สิ
ยืมยืมเท้าหน่อยดิ
บสี่สิบสี่
อ่าสิบสี่
สิบสี่บวกแปด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสองค่ะมีใครมีมากกว่ายี่สิบสองไหมคะ
ถือไว้นะถือไว้นะ มาแล้วมา
เก้าบวกเก้าบวกสาม สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบสองอีกเช่นเดียวกันตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสองมีใครมากกว่ายี่สิบสองไหมคะ
ยี่สิบสองเท่ากันอยู่มาแล้วคนนี้คนนี้ มาแล้วเฮ้ยทำไมบัตรบัตรประชาชนเดี๋ยวนี้มันกลับหัววะ
พี่ตุ้ยขามันผิดทางค่ะ
อ๋อ ครับเก้าสามยี่สิบเจ็ด
โอเคค่ะเก้าเก้าเก้าโอ้โห
เอ้ยชนะแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ขึ้นมาเลยค่ะหนึ่งท่านขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยครับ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 แม่เลขสวยจริงๆ นะฮะ
โอเคนะคะ
ถือไว้ครับถือไว้ครับ
คืนบัตรด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ตุ้ยเอาไปปลอมแปลงนะคะ
ฮะอายุสิบห้าเองเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้ว
โอเค
อะไรมีบัตรอีกไหม
เอาอย่างนี้ละกัน
มีบัตรอีกไหม
ของรางวัลนะคะมีให้เลือกอยู่สองชิ้นแต่ว่าถ้าหากว่า
เออ
แพ้นะคะได้ร่มหนึ่งคัน
อ่าถ้าชนะ
ถ้าชนะ
ได้ร่มกับกระเป๋าไป
ได้ร่มกับกระเป๋ากติกาของเรามีอยู่ว่าให้เล่นเกมกับพี่ตุ้ยนั่นก็คือจ้องตาประสานหัวใจค่ะ
ปลาเก๋า เออ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอ ยังไงแล้วนี่เดี๋ยวเราจะหายคนนึงเลยไหมหรือว่าเราจะเอาคนนี้ก่อน
ได้ค่ะ มีอีกหนึ่งท่านนะคะ
บัตรประชาชนมาแล้วครับอีกคนหนึ่งแล้วครับ
นะคะต้องบวกกัน
เลขท้ายเยอะสุด
นะคะได้
เท่าไหร่นะ ยี่สิบหก
ยี่สิบหกมีใครมีมากกว่ายี่สิบหกไหมคะ
อะไรนะ สี่สิบ
ไม่บอกได้
เดี๋ยวก่อนมันมายังไงวะสามเลขเก้าสามตัวมันก็ยี่สิบเจ็ดเองครับ อะไรนะ ไม่ใช่ครับเอาเป็นบวกกันครับไม่ใช่เป็นบวกกัน
บวกกันนะจ๊ะบวกกันนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นไปหน่อยนะคะเขาอยาก
ยี่สิบหกยี่สิบหกยังชนะอยู่มีอีกไหมมีอีกไหมยี่สิบหกหนึ่ง
ยี่สิบหกครั้งที่สองค่ะ
ยี่สิบหกครั้งที่สามสมน้ำหน้าครับมาเลยครับผม ไม่ค่อยทับผมเลยนะ
พี่ตุ้ยแม่นะ
เอามาครับมาครับเชิญครับเชิญครับ
พี่ตุ้ยกลับไปยังทิ้งอะไรไว้ให้พี่ตี้
ครับผม
นะคะอาจจะฝากรอยเท้าไว้แถวนี้นะคะ
อ้าว
โอเคเชิญด้านบนเวทีได้เลยค่ะอ่าขอทางนิดหนึ่ง
สองคน เราได้แล้วเราได้แล้ว ผู้กล้าสองคนเป็นพนักงานด้วยเออ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่พี่คนแรกกันก่อนดีไหมคะ
เรามาเริ่มที่พี่คนนี้อ่ะเดี๋ยวพี่คนนี้นั่งนั่งลองนี่ก็ไปขอเบอร์เขาทีมงานเออ ดูดิดูทีมงานธกสขอเบอร์โทรศัพท์พนักงานอ๋อเปล่าเหรอ
โอเคสามารถเล่นหูเล่นตาได้เต็มที่ออกลีลาได้เต็มที่ใครกระพริบตาก่อนใครหันหน้าหนีก่อนคนนั้นถือว่าแพ้ขอ
เออ อ่ะ
music ด้วยและฟังสัญญาณจากดิฉันนะคะ
เธอเธอช่วยดูนะใครกระพริบตาก่อนนะ
ได้เดี๋ยวดิฉันเป็นกรรมการให้เอง
อ่ะมา
ล้วนลามกันได้เหรอคะโอเค
เมื่อคืนนอนน้อยด้วย
โอเคหลับตาไว้นะคะหลับตาไว้นะคะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม โอ้ยคุณขา ดิฉันอิจฉาเขาเหลือเกินค่ะ
แล้วเขากระพริบแล้ว
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนพี่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าห้ามกระพริบตา ใช่
ห้ามกระพริบตาห้ามหันหน้าหนี
เพราะถ้าเกิดกระพริบตาได้ ไม่ไม่ไม่ห้ามกระพริบตาถ้าเกิดกระพริบตาได้ก็เป็นประกาศแล้วได้กันแล้วครับผม ห้ามกระพริบตาเออ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่หลับตาหลับตาหลับตาไว้หลับตาไว้หนึ่งสองสาม ติ๊กตอกติ๊กตอก
เขินว่ะ พี่เขาด้านนิ่งมากเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยดูพี่เขาไร้อารมณ์มากเลยเขาไม่ยิ้มด้วย
พี่คะ
อยากเกี่ยวไว้ด้วยว่าเฮ้ย
ติ๊กตอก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 
เฮ้ยเขินว่ะยอมละ
โอเคถ้าหากว่าพี่ตุ้ยเป็นคนแพ้อย่างนี้ก็รับไปเลยของรางวัลสองชิ้นค่ะ จากทางธกสของเรานะคะ
นี่แล้วเธอแล้วเธอไม่ให้เขาเล่นหน่อยเหรอ
ค่ะ ให้เล่นด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวงั้นอันนี้ยังไงฮะรางวัล ขอถ่ายรูปให้ด้วยหน่อย
ขอถ่ายรูปได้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 
นะฮะกล้องฮะ โอ้โห ทำไมไม่มาใกล้ๆเหรอ
เมมเต็มหรือยังคะ ยังนะ
โอเค
ถ่ายไปหรือยังคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่เปลืองเมมนะไม่เปลืองเมมนะ
ถ้าเกิดคนนี้แล้วผมแพ้อีกอะ
ถ้าแพ้อีกก็ให้เขาไปอีกอะค่ะ
ให้ให้อยู่ดีนะ
คือกลับบ้านไปกับเขาได้เลยค่ะพี่ตุ้ย
เออครับผม
เอาอย่าง
บ้าสามีเขาอยู่แถวนี้เปล่า ไปไหนล่ะเขินอะไรเล่า
โอเค
ฮะ นี่ไง
มันเหลื่อมตาค่ะ
มันเหลื่อมตา <laughs> เฮ้ยมันเหลื่อมตา
โอเค
มา
นะลดแสงไปนิดหนึ่งแล้วกันนะคะโอเคนะคะ
ครับครับครับมา นับนะหลับตาไว้
หลับตาค่ะ และรอบนี้กติกาของเรายากขึ้นอีกนิดนึง
ทำไมวะเธอ
ห้ามเห็นฟันค่ะ
จะบ้าเหรอจริงเหรอ
ใครเห็นฟันก่อนแพ้คุณพี่หลับตาไว้ค่ะ
งั้นงั้นพี่ก็ห้ามพูดเลยเด็
ห้ามพูดแต่ว่าออกลีลาได้เต็มที่
อืม
อืมโอเคหลับตาไว้ค่ะคุณพี่ค่ะหนึ่งสองสาม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กคุณพี่ค่ะ
คุณพี่ลืมสิครับ
พี่ตุ้ยแพ้แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนดิ เขาไม่ลืมตา หนึ่งสองสามลืมตาแล้วมองค้างไว้อย่ากระพริบตา
โอเครอบรอบสาธิตรอบสาธิตนะคะคุณพี่เชิญตรงกลางนิดนึงตรงกลางนิดนึงโอเคหลับตาไว้ค่ะ
คุณพี่คุณพี่อยู่นี่เออเออ หนึ่งสองสามลืมตาห้ามเห็นฟันห้ามกระพริบตา
อ่าโอเค โอเคค่ะ
อ่ะ
หลับตาไว้นะคะหนึ่งสองสาม ติ๊กตอกติ๊กตอก
อืม
ออกลีลาได้เต็มที่นะคะ
อืมอืม เฮ้ยตาแล้ว
โอเค ถ้าสมมติว่าอย่างนี้แสดงว่าคุณพี่แพ้ไป
คุณพี่แพ้แต่เราก็ให้
รับ รับไปหนึ่งพันขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ปลอบใจ ขอบคุณครับเย้
ถ่ายรูปด้วยนะถ่ายรูปด้วย โอเคนะคะ
เย้
เหนื่อยหรือยังคะ
สนุกสนานมากมาย เหนื่อยเถอะ
เหนื่อยเถอะโอเค
<laughs> ยังเดี๋ยวเราจะมีแจกรางวัลกันด้วย
ใช่แต่ว่าอีกสักครู่หนึ่งแน่นอนเดี๋ยวพี่ตุ้ยกลับมาแจกรางวัลนะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะถึงเวลาที่ผู้บริหารจะขึ้นมามอบรางวัลใหญ่ให้กับทุกท่านแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงขอเสียงกรี๊ดให้พี่ตุ้ยไปพัก
นะฮะ อ่า ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวหลังจากผู้ใหญ่ขึ้นมาจับรางวัลปุ๊บเดี๋ยวผมขึ้นมาร้องเพลงอีกสองเพลง
ค่ะ ได้ค่ะ
เอออย่าเพิ่งไปไหน
ไม่กลับไม่รีบเนาะ
ไม่กลับไม่กลับไม่รีบไม่รีบอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยอีกคืนหนึ่งไม่ไปละ
โอเค
เออ
ถ้าหากว่าพี่ตุ้ยสัญญาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวให้พี่ตุ้ยลงไปพักนิดหนึ่งนะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ตุ้ยด้วยอ่า ครั้งหรือยังคะ เสียงเบาไป พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมแล้วอย่างนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่ตุ้ยด้วยค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะกลับมาแล้ว
ใช่พี่ตุ้ยตรงกลางเลยค่ะอีกหนึ่งรอบ
โอเค
และพี่ตุ้ยจะมามอบรางวัลนะคะ รอบนี้ค่ะ
และนะคะต้องขอเชิญผู้ถื รางวัลด้วยไหม นะมาโอ้โห ต้องโปรยให้ด้วยไหมคะพี่ตุ้ยค่ะ
รอบนี้เราต้องขอเจ้าหน้าที่มาโปรยแล้วล่ะค่ะ
สามรางวัลแต่ว่ารางวัลแรกที่เราจะจับแจกนั่นคือรางวัลอะไรคะพี่ตุ๊กตาคะ
รางวัลแรกเป็นไมโครเวฟค่ะ
ล้วงลึกๆค่ะพี่ตุ้ย
โอ้โห
ลีลาเยอะจริงๆผู้ชายคนนี้นะคะรู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีถึงรอ
ถึงหลงรัก
ได้แล้ว อ่ะทำไมหลอกกันในทีวี
ก็ถ้าออกทีวีแล้วไม่หลอกก็ไม่ออกแล้ว
โอ้ โอเคนะคะรางวัลแรกของเรานะคะที่จะได้รับเป็นไมโครเวฟนะคะได้แก่ คุณสำลีคุณป้องค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สาม สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ขออนุญาตติดต่อกลับเลยแล้วกันนะคะและรางวัลต่อไปค่ะพี่ตุ้ยค่ะมอบเลยแล้วกัน
เป็นรางวัลตู้เย็นขนาด หกจุดสี่ คิวนะคะจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ
ล้วงลึกๆนะคะล้วงลึก
อย่าล้วงทะลุนะคะพี่ตุ้ย
ๆไม่มีใครซ่อมให้นะพี่ โอเคนะคะมาแล้วอีกหนึ่งรางวัลตรงนี้นะสำหรับรางวัลนี้จะแจกเป็นตู้เย็นขนาด
ได้แล้วค่ะ
หกจุดสี่ คิวนะคะให้กลับบ้านกันไปเลยและผู้โชคดีของเราได้แก่ คุณพูนสุขสุโภภาคค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะขออนุญาตติดต่อกลับนะคะ
เอาละค่ะและรางวัลสุดท้ายของเราเป็นรางวัลใหญ่ของเรานั่นเองนะคะสำหรับผู้โชคดี
ไม่ใช่พี่ผิดรูแม่นะ
ที่จะได้รับนะคะนั่นคือ ทีวี แอล อี ดี ขนาด สามสิบสอง นิ้วจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะ
นะคะพี่ตุ้ยบอกว่ามีรางวัลใหญ่กว่าทีวีมามอบให้
เออ
กล่องใส่ทีวี ล้วงอะไรเยอะขนาดนั้นพี่ข้างบนไม่ให้เขาบ้างเหรอไม่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นะคะ และสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับทีวี แอล ซี ดี สามสิบสอง นิ้วหนึ่งเครื่องได้แก่ คุณสัญจรสมบัติค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า หก สาม สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะไม่อยู่เช่นเดียวกันขออนุญาตติดต่อกลับเลยนะคะ
และนี่แหละค่ะคือผู้โชคดีนะคะที่ได้รับของรางวัลนะคะทั้งหมดนะคะจากการฝากเงินนะคะนั่นคือเงินฝากแบบทวีโชคนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากได้รับโชคดีๆแบบนี้ต้องมาฝากกันเยอะๆกับธกสนั่นเองค่ะ
และช่วงเวลานี้นะช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยอยู่แล้วนะคะเราสองคนหมดหน้าที่ตรงนี้ขอหน้าที่ตรงนี้นะส่งต่อให้กับพี่ตุ้ย AF ขอเสียงดังๆให้เขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เย้
ขอบคุณครับกลับมาอีกครับกลับมาอีกสักครั้งครับ มีมาแล้วยังจำ ยังได้ยินทุกคำเคยหวาน ยังคงมองเห็น ชัดเจนเหมือนเมื่อวาน มันยังคุ้นเคยอยู่เดิม ก็สบตาเธอแล้วก็เซอ ทำเป็นคนแปลกหน้าชาเชย อีกคนยังจำ ทำมันไม่เคย เจ็บจี๊ดจี๊ดเลยที่หัวใจ ฉันไม่เคยรู้เลยสักนิดว่าเธอจะคิดถึง ฉันไม่เคยซึ้ง หายไป คนที่ไม่เคยลืมเธอ จะลืมได้ยังไง ได้แต่น้อยใจ คิดถึงคนที่ไม่คิดถึง ก็ยังไม่รู้เมื่อไร จะจดจำกันได้ว่าเคยซึ้ง กับคำว่ารัก แค่คำหนึ่ง จะเดินทางไปถึงใจเธอ ขอบคุณนะให้กินขอให้รวย ฉันไม่เคยรู้เลยสักนิดว่าเธอน่ะถูกคิดถึง เธอไม่เคยซึ้งว่าใครคนหนึ่งหายไป คนที่ไม่เคยลืมเธอ จะลืมได้ยังไง ได้แต่น้อยใจ คิดถึงคนที่ไม่คิดถึง ได้แต่น้อยใจ คิดถึงคนที่ คิดถึงใครกินขอให้รู้เว้ย เย้นะฮะ อยู่ช่วงท้ายของตุ้ยแล้วนะครับผมก็ฝากกับธนาคารดีๆไว้ด้วยนะครับธกสนะครับก็บัญชีมันเขาเรียกเขาเรียกอะไรบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับก็ ลองมาจัดหากันดูครับโปรแกรมดีๆแบบนี้นะครับผมได้ทั้งเงินฝากนะฮะสมุดธนาคารดีๆแล้วก็มีโชคด้วยนะครับผมอ่ะทิ้งท้ายที่เพลงนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะฮะกับชาวอุบลนะครับ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดดังเลย เย้ๆขอบคุณธกสครับ เจ้าที่ที่เกิดมาจน เป็นคนบ้านนอกโคกนา หน้าตาก็ธรรมดาไม่ใช่นักร้องดาราน่ารักร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวใจต้องยุ่งเดียวได้ จะชูกับใครก็ไม่ไปอาย มีเพียงหัวใจมาพรีเซนต์ได้โปรดจะพึงคอมเมนต์มาดูให้เห็นข้างใน มันนอกถึงไป ไม่ใช่มันนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ถึงเป็นมันนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครก็รักจริง รบกวนคุณบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจหย่อนหย่อนสักบางเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะธกสนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับแหวนผมครับแหวนอ๋อยังอยู่ครับ ครับผมนึกว่ารูดแหวนให้ด้วยนะฮะ เย่ ขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณมากมายครับครับผมครับวบวบ เอามือเข้าไปเลย ใครเหยียบเท้าคุณพี่ครับผม มันนอกถึงไป ไม่ใช่มันนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ถึงเป็นมันนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครก็รักจริง รบกวนคุณบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนึกเลยหัวใจย่อนย่อนสักบ้างเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า เมื่อรักกันไว้ดีก ว่า มารักกันไว้ดีกว่า มารักกัน มารักกันไว้ดีกว่า ขอบคุณครับ
โอ้โห และนี่เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ตุ้ย เอ เอฟ อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โห พี่ตุ้ยคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
อยากจะไปจากนี้อยู่เหรอคะพี่ตุ้ยคะแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ครับผมก็ดีใจครับขอบคุณมากมายนะฮะนานๆมาทีก็ให้การต้อนรับขนาดนี้ครับฝากฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากมายครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ พี่ตุ้ยฝากผลงานให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมทำไมต้องเสียงสูงครับ
ก็เสียงสูงเพราะว่าทุกคนนี่มาแบบว่าเมื่อกี้เสียงดังมากเลยพี่ตุ้ย
ครับผมผมก็ฝากละครไว้ด้วยนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะผมฝากละครทางช่องสามด้วยกันนะครับผมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับของอาเปียพิสารอัครเสนีนะครับผมรถไฟลุยเมริเกกองถ่ายก็ ติดตามได้ทางช่องสามครับครับผมนั่นน่ะสิติดติดเขาไง
ฟังทันไหมคะ
ครับผมเรื่องนี้เดี๋ยวเป็นการจะไปให้จะไป
โอ้ยพี่ตุ้ยเราไม่ได้กินกันเลยโอ้โห
โอเคติดตามละครไว้ทางช่องสามด้วยครับผมฝากไว้ด้วยครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ตุ้ยด้วยค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ
นะคะใช่แล้ว